คุณแจ็คครับ
สวัสดีครับป๋า
เรื่องนี้ดีกว่า กลับมาเข้าเรื่องของเราก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะรอนาน
ได้ครับป๋า ครับ ครับผม
อยู่ร่วมในเหตุการณ์นี้ด้วย
ครับผม
นะครับ จะไม่ถามละพี่แจ็คไปทำอะไร แต่จะรอฟังพี่แจ็คในเรื่องเรื่องนี้เชิญครับ
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ป๋าก่อนเนาะแล้วก็
ครับ
แฟนๆเดอะช็อคทุกท่านนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับสำหรับทุกคนนะครับ อ่าเริ่มเลยนะป๋า
ครับ
เรื่องนี้มันย้อนกลับไปสิบสามสิบสี่ปีแล้วจำไม่ค่อยแม่น
ฮะ
ซึ่งปีนั้นเนี่ยเพื่อนผมคนหนึ่งกำลังที่ที่จันทร์เนี่ย จะมีสโมสร เรียกสโมสรลอตเตอรี่ป๋ามีทั่วโลกแหละสโมสรเนี่ย
ฮะ
เป็นสโมสรเกี่ยวกับเพื่อหาเงินทำผลประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับสาธารณชนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วปีอีกปีหนึ่งอ่ะเพื่อนผมจะขึ้นเป็นนายกสโมสร
ฮะ
ก่อนขึ้นเนี่ยเขาก็ต้อง ทำการหาทุน
ฮะ ฮะ
เขาก็เลยจัดแข่งแรลลี่ข้ามประเทศ
อา ๆ ๆ
อ่าซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็ช่วยกันอุดหนุนบัตรแรลลี่ ผมก็อุดหนุนไป ผมกับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งผมให้ชื่อว่าอัดแล้วกัน
ฮะ
ฮะก็นั่งไปก็ผมผมขับอัดนั่งก็เล่นแรลลี่อ่ะข้ามไปประมาณสัก จันทบุรีกับ อ่า หาดเล็กเนี่ยก็ร้อยกว่าโลป่ะ
ครับ
ก็ขับรถไปเล่นเกมไปตลอดทางก็ไม่มีอะไร พอไปถึงด่านที่จะต้องทำการตรวจพาสปอร์ตหรืออะไรเงี้ยเพื่อข้ามไปฝั่งนู้น
ฮะ
ผมก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเป็นหัวหน้าด่าน ซึ่งเพื่อนผมก็รู้จักอัดก็รู้จักก็เข้าไปคุยกับรุ่นพี่ คุยกันแป๊บนึงก็อัดก็วิ่งมาหาเดินมาหาผมบอกว่าเฮ้ย คืนนี้เดี๋ยวกูมีทีเด็ดขอโทษนะเดี๋ยวใช้ภาษาเพื่อนฝูงนะป่ะเนาะ
ครับ ๆ
อ่ากูมีทีเด็ดเว้ย ซึ่งผมก็ขับรถผ่านไป พอข้ามไปถึงฝั่งนั้นอ่ะอ่าฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านเนาะบ่อน ซ้ายมือเป็นโรงแรม
ครับ
โรงแรมที่พวกผมต้องเข้าไปพักอ่ะ <coughs> ที่ซื้อตั๋วแรลลี่มาแล้วเป็นห้องฟรี
ครับ
ผมก็ไปนั่งรอที่ล็อบบี้มันก็บอกเพื่อนผมอาจก็บอกว่าเฮ้ย มึงยังไม่ต้องขึ้นนะมึงรอที่ล็อบบี้ก่อน ฝั่งขวาเป็นโรงแรมเหมือนกันแต่เป็นซีวิวติดทะเล
ครับ
แล้วก็ติดกับคาสิโนเพื่อนผมก็หายไปประมาณสิบห้าที
ครับ อา ๆ
แล้วมันก็เดินมาพร้อม bellboy มันก็สั่ง bellboy เฮ้ยมึงเก็บกระเป๋าให้หมดเลย ย้ายไปนอนฝั่ง sea view กัน
อืม
ผมก็บอกว่าเฮ้ย ก็ทางนี้อ่ะเราตั๋วเรามันนอนฝั่งนี้นะเว้ยห้องฝั่งนู้นมันแพง
อืม
แล้วห้องเนี้ยฝั่งนี้มันฟรีจะไปนอนของแพงทำไม
อืม
มันก็บอกว่า ห้องฝั่งนู้นน่ะกูก็ได้มาฟรีเหมือนกัน
อา
ซึ่งเพื่อนผมอะไปแลกชิปในคาสิโน
ครับ
เออคือเขามีประมาณกฎว่าถ้าแลกชิปแล้วจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้อะก็จะได้ห้องพักฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อ
มา
ครับ ๆ
ซึ่งก็โอเคขึ้นในพักป่าชั้นบนสุดฝั่งขวามือสุดเป็นห้องสูทใหญ่มาก
อา
แต่เขาไม่กั้นซอยเลยนะป่ะห้องแบบ โอ้เป็นแปดคูณแปดเมตรอะห้องเบ้อเร่อเลยอะ
ครับ
เป็นห้องโล่งๆแบบห้องเดียวอะไม่ได้แบ่งสัดส่วนอะไรพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือ
ครับ
ขวามือสุด จะเป็นทีวีเครื่องใหญ่ๆป่ะเครื่องใหญ่ๆแบบ เป็นแบบสี่เหลี่ยมตั้งใหญ่ๆเลยอะแบบสมัยก่อนอะ
ครับ ครับ
อ่าฮะแล้วก็มีโซฟากั้นแล้วฝั่งซ้ายมืออีกที่นึงก็เป็นเตียง king size แล้วก็เลื่อนออกไปก็เป็นระเบียง
อา
ซึ่งผมไปถึงกันก็ประมาณสัก จะบ่ายแล้ว
อา
ก็นั่งจัดสัมภาระอะไรกันเสร็จเรียบร้อยก็ นั่งคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวนอนสักแป๊บดีกว่าเดินทางขับรถมาเหนื่อยร้อยกว่าโล
อืม
เดี๋ยวสักเย็นๆเราค่อยตื่นกัน ก็นั่งนั่งนอนคุยกันไปผมก็หลับเคลิ้มหลับไปตอนไหนไม่รู้ มารู้สึกตัวเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ในห้องน้ำ
ครับ
ผมก็นึกว่าเพื่อนผมคงเข้าห้องน้ำอยู่ ผมก็เลยเดินออกมานอกระเบียง
ครับ
มาดู นอกระเบียงเป็นวิวทะเลเลยป๋า
อา
อ่าผมก็มองลงไปข้างล่างมันมันเหมือน เหมือนร่มชายหาดอะป๋าชายหาดแบบพัทยาเนี่ยเป็นร่มสีๆวาง
อา
ผมก็เล็งไว้เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปนั่งชิลตรงเนี้ย
อา
ร่มสีชมพูเลย เสร็จระหว่างคิดเพลินๆเลยป๋าเสียงโทรศัพท์ห้องมันก็ดัง
อา
ซึ่งตอนนั้นอะไอเสียงในห้องน้ำอะเพื่อนผมในห้องน้ำอะที่บอกว่าเป็นผมก็ยังมีอยู่
อา อา
ผมก็รับโทรศัพท์ ปลายสาย เป็นเสียงเพื่อนผม
อ้าว
โทรมาเฮ้ยทำไมมึงยังไม่ลงอีก
เออ เออ
ผมได้ยินงั้นอะไอเสียงในห้องน้ำยังอยู่นะป๋า
อา
แต่ผมได้ยินงั้นปุ๊บผมวางหูปั๊บผมหยิบคีย์การ์ดเดินออกห้องเลย
อ้าว
ผมไม่ดูห้องน้ำเลย แต่ในใจผมมันปลอบใจเองว่า หรือเสียงห้องข้างๆวะ
เออ ใช่
ซึ่งไม่ต้องเอาอะไรมาหักล้างนะว่าห้องมันดีห้องมันหรูคงไม่มีเสียงนะแต่ตอนนั้นผมคิดว่า ห้องข้างๆแหละ ผมเดินลงมาเจอเพื่อน ก็โอเค ก็เย็นนั้นเราก็ไปนั่งผมก็ไปนั่งชิลริมหาดอย่างที่บอกเลย
อา
จะนั่งดื่มนั่งกินกับเพื่อนไป ประมาณสักสามทุ่ม ผมก็หันขึ้นแบบหันมองไปที่ห้องเราเนาะห้องเราอยู่ชั้นไหนวะชั้นบนสุดอยู่ตรงไหน ผมก็ไปเห็นผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งยืนอยู่ตรงระเบียงห้องผม
อา
ซึ่งผมคิดว่าใช่แน่นอนแต่เพื่อความมั่นใจผมก็สะกิดเพื่อนผมให้ขึ้นไปดูหันไปดู
อืม
ผมบอกเฮ้ยห้องนั้นน่ะมุมสุดเบื้องบนเลยอะห้องเราบอกว่า
อา
เพื่อนผมบอกใช่ แต่ว่าหันไปดูอีกทีอ่ะผู้หญิงผู้ชายคู่นั้นไม่มีละ
อะฮะ
แล้วตอนนั้นเพื่อนผมก็บอกขอตัวเข้าไปในคาสิโนแป๊บนึง ผมก็นั่งชิลอยู่ริมหาดกับกลุ่มอื่นๆ
อืม
ประมาณสักชั่วโมงกว่าเพื่อนเขาบอกมาเฮ้ยธรรมดาที่ไปเนี่ยมันจะแค่คืนเดียว
ครับ
เพื่อนบอกว่ามึงไม่ต้องกลับพรุ่งนี้กูได้ห้องฟรีอีกวันหนึ่ง
ฮะ
ซึ่งมันเปลี่ยนทริปมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเต็มที่กันเว้ยคือมือขึ้นอ่ะได้มาเยอะ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวข้างในตัวเมืองกันผมก็โอเคระหว่างนั้นก็ขึ้นไปขึ้นนอนประมาณสักเที่ยงคืนกว่าเขาขึ้นไปพักผ่อน
ฮะ
ซึ่งตอนนั้นผมพยายามไม่คิดไอ้เรื่องห้องน้ำไปแล้วพยายามแล้วก็ดื่มไปด้วยป่าก็ซึมๆก็หลับพอหลับไปอ่ะตอนนั้นผมฝันฝันว่ามีผู้หญิงเป็นนางรำแต่ไม่ใช่นางรำแบบบ้านเรานะป่ะนางรำแบบฝั่งนู้นน่ะ
นั่งฮะ ฮะ
ใส่เสื้อสีเนื้อเกงเป็นโจงกระเบนสีเขียว
ฮะ
แล้วชฎาเขาจะใหญ่ๆแล้วก็ปรับแบบทาหน้าขาวเลยขาวจั๊วเลย
ฮะ ฮะ
ซึ่งเขามาลำให้ผมดูในความฝันผมกลัวมากนะป่ะ
ฮะ
แล้วก็มีเสียงก้องเข้ามาตลอดเลยอะไรเคนไตเคนไตอะไรเนี่ยในความฝันผมอะแต่ผมฟังไม่ออกอะตอนลำระหว่างลำเขายิ้มนะป่ะ
ฮะ อืม
แต่เป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวมาก
อืม
ผมยังจำติดตาเลยรอยยิ้มอะ
ฮะ
ผมกลัวมากแบบอยากจะตื่นอะจนมันสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนไอ
อืม
ไอแบบไอเหมือนจะสำรอกอะไรออกมาสักอย่าง
ฮะ
ผมก็นึกก็คงเป็นเพื่อนผมที่นอนอยู่ข้างๆอาจจะแบบสูบบุหรี่เยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่ตอนนั้นผมก็คุมโปงนะแล้วพยายามข่มตาให้หลับจนเช้าตื่นมาข้างล่างเพื่อนผมมารอก่อนละผมตื่นที่หลังพอลงมาปุ๊บเพื่อนผมก็บอกแนะนำให้รู้จักไกด์คนหนึ่ง
ครับ
บอกเฮ้ยเดี๋ยววันเนี้ยช้อปปิ้งให้เรียบร้อยแล้วประมาณทุ่มกว่าไกด์เนี่ยเขาจะมารับเราเข้าไปในตัวเมือง
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนห้องไหมซึ่งผมรู้สึกไม่ดีกับห้องนั้นแล้ว
อืม ครับ ๆ
เพื่อนบอกไม่ต้องเปลี่ยนเราไม่ได้นอนอยู่แล้วเราแค่เก็บของเดี๋ยวคืนนี้เราไปในเมืองกัน
ครับ
มันก็โอเคระหว่างนั้นก็เดินช้อปปิ้งกันจนประมาณหกโมงเย็นก็ขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวสั่งข้าวมากินรอไกด์ประมาณทุ่มกว่าไกด์ก็ยังไม่มาผมก็นั่งรอระหว่างนั้นผมนั่งในห้องป่าผมก็เปิดทีวีดู
ครับ
ผมกำลังหยิบรีโมทขึ้นมาจะเปลี่ยนช่องประตูหน้าห้องดังแคแคแค
อืม ๆ
ผมก็นึกว่าคงจะมาส่งข้าวผมก็เดินไปเปิดประตู
ครับ
ไม่มีใคร
อืม
ผมก็กลับมานั่งที่เดิมอีกหยิบรีโมทขึ้นมาจะเปลี่ยนช่อง ไอ้ประตูหน้าห้องก็ดังแค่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 
อืม
ผมก็ลุกขึ้นไปเปิดครั้งที่สอง ไม่มีใครเหมือนเดิม
อา
ครั้งที่สามมาผมกำลังเปลี่ยนช่องปุ๊บ ป่านึกถึงทีวีสมัยก่อนเวลาเปลี่ยนมันจะไม่วุบไปเลยมันจะเป็นหน้าจอดำมืดทีหนึ่ง
ครับ
เปลี่ยนช่องปุ๊บมันก็เห็นเงาสะท้อนของตัวผมมาอยู่นั้น เปลี่ยนช่องครั้งที่สองปุ๊บ มันเห็นเงาสะท้อนในตัวผมหน้าเงาผมในนั้นน่ะ
ครับ
แล้วมันมีเงาผู้หญิงคนหนึ่งอะยืนอยู่ข้างหลัง
โอ้โฮ ครับ
ยังไม่ทันตกใจตอนนั้นป๋า
เออ
ไอ้ประตูหน้าห้องอ่ะ ผมก็โดดคว้าเข้าบิดเลย ยังไม่ทันเปิดป๋า
เออ
มันดังอีกแค่แค่แต่ผลปรากฏมันไม่ใช่ประตูหน้าห้องที่ดัง มันเป็นประตูห้องน้ำ
อุ๊ย
ที่อยู่ซ้ายมือผมอ่ะ
ครับ ๆ
พอ พอมันดังแค่ แล้วประตูมันเปิดปั๊ม ผมเจอนางรำคนนั้นน่ะยืนอยู่ใน
อุ๊ยจริงเหรอ? อยู่ในห้องน้ำ
เพื่อนผมอะที่อยู่ที่ระเบียงอะใช่ป๋า เพื่อนผมที่นั่งอยู่ชิลอยู่ระเบียงอะ
อา
ระหว่างตอนนั้นอะมันก็ยกขาเหมือนสะดุ้งอะไรสักอย่างอะ ขึ้นบนที่นอนไอ้ขึ้นบนขึ้นบนเตียงขึ้นบนเก้าอี้
อา
แล้วก็วิ่งมาหาผมเลย แล้วก็กระชากมือผมออกจากห้อง
แสดงว่าเจอพร้อมกัน
ใช่เจอแบบเหตุแบบพร้อมๆกันเลย
เออ
แล้วผมสองคนวิ่งแบบเสียสติอะ
ครับ ๆ
โวยวายลงมาข้างล่างเลย
เออ
มาเจอไอ้ไก่อะมันนั่งรอผมอยู่
ครับ
แบบพูดไม่รู้เรื่องเป็นสิบนาทีอะป๋าตกใจคนในโรงแรมหน้าล็อบบี้แบบเข้ามาล้อมเต็มเลยอะ
ครับ
สักพักหนึ่งพอนั่งแบบสงบสติอารมณ์แม่ตามันป๋าผมก็ถามไอ้ไก่ว่าเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นไปเรียกวะมานานแล้วเลยมันบอกมารอพี่เป็นชั่วโมงแล้วแล้วทำไมไม่ขึ้นไปเรียกผม ไก่มันบอกไงวะป๋า
ครับ
โอ้ยผมรู้ว่าเป็นห้องนี้ผมก็ไม่กล้าขึ้นแล้ว
โอ้โฮ
ระหว่างนั้นนะเพื่อนผมมาบอกว่าเฮ้ยกูว่ากลับบ้านเลย แต่มันกลับไม่ได้ไงป่ะเพราะว่ามันมันอยู่ฝั่งนู้น เขาเขาเขาแต้มเวลาเขาออกมันเป็นเวลา
ครับ
แล้วมันเป็นชายแดน
อืม
ผมก็เลยจ้างคนเนี่ย ให้ไปหารุ่นพี่ผมที่อยู่แดนในอยู่ตรงด่าน
ครับ
ให้เข้ามารับพวกผม ก็เขาอ่ารุ่นพี่ผมก็มา มาเสร็จเขาบอกเฮ้ยพวกมึงไม่ต้องกลับหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปนอนกับกูที่บ้านพักได้
ครับ
ระหว่างนั้นผมก็ไปนั่งรถไปถึงถึงบ้านพักแกระหว่างทางไม่มีใครคุยนะครับผมกับเพื่อนที่แบบนั่ง รถแอร์เย็นๆแต่มือเปียกเหงื่อเลยป่ะ
ครับ ๆ
ไปถึงกาดก็นั่งคุย รุ่นพี่ผมอะชื่อพี่ตอนก็ถามเลยว่า
ครับ
เฮ้ย มึงเจอคนโดดตึกเหรอวะ
โอ้โฮ
ผมบอกเปล่าป๋า เฮ้ยเปล่าเปล่าพี่ผมอะ เจอนางรำ
เออ
พี่ผมบอกเฮ้ยนั่นแหละห้องเดียวกัน เพื่อนผมอะบอกว่า กูนี่แหละเจอโดดตึกต่อหน้าต่อตาเลย
เออ เออ
มันก็เล่าให้ฟัง ว่าตอนกลางคืนที่นอนอ่ะมันก็เจอ ได้ยินเสียงเดียวกับผมเลยคือคนไอแบบจะสำรอกอะไรมาสักอย่างอ่ะ
ฮะ
แล้วก็คนเสียงนั้นอ่ะมันล่อมาจากใต้เตียงมันแล้วก็มีคนคลานมาจากใต้เตียงมันอ่ะแล้วก็ไปที่ประตูระเบียง
ว้าย จริงเหรอ?
แล้วมันก็แบบ เกร็งตัวอย่างนั้นอ่ะ ซึ่งมันก็ไม่หันมาปลุกผมนะซึ่งตอนนั้นผมก็รู้สึกผมก็ต้องตื่นอยู่เหมือนกันและพยายามจะหลับ
ฮะ
ผมก็นึกว่ามันเป็นคนไอ ตอนแรกมันตื่นมันก็นึกว่าผมเป็นคนไอ
เออ
แต่พอมันเห็นหน้าพีเนี่ยมีร่างร่างหนึ่งคลานมาจากใต้เตียงมันแล้วไปถึงระเบียงเลยแล้วก็หายไปเลย
โอ้ โคตรน่ากลัวเลย
แล้วช็อตตอนหัวค่ำที่มันยกขามันบอกกำลังนั่งดูดบุหรี่อยู่หน้าระเบียง
ครับ
กำลังมองวิวเพลินๆเลย
เออ ๆ
มันบอกมันก็เจอไอ้คนเนี้ยคลานออกมา คลานมามันก็เลยสะดุ้งแบบตกใจยกขาแล้วคนเนี้ยก็โดดตึกไปต่อหน้ามันเลย
เออ อื้อฮือ
กุ้ม มันบอกสติแตกมันมันเห็นผมมายืนทำอะไรอยู่หน้าประตูมันดึงมือออกมาเลย
อืม
ผมก็บอกผมเนี่ยผมผมผมก็เจอตรงเนี้ยเจอผู้หญิงนางรำแบบนี้ แล้วผมสงสัยมากเลยไอ้คำว่าอะไรเชียงเตอะไรตอนนั้นสักอย่างเนี่ยผมก็ถามไกด์
อืม
ไกด์เขาบอกว่าเขาน่าจะพูดว่าตามมันนี้คึงเชียงเต
ฮะ
แปลว่า มึงเห็นกูใช่ไหม
โอ๊ย
แล้วพูดก้องก้อง ผมผมรู้สึกโชคดีนิดนึงป๋าตรงที่ฟังเขาไม่ออกอ่ะ
ครับ ๆ
ที่ดูพูดใส่หูผมอะตอนในฝันอะมึงเห็นกูใช่ไหมมึงเห็นกูใช่ไหม
เออ เออ
ซึ่งตอนนั้นผมแบบโคตรงงแล้วพี่ป๊อตเขาก็เล่าให้ฟังเหตุการณ์ว่าประมาณ ไกด์เนี่ยเป็นคนไทย
ฮะ
คนที่โดดตึกอะคือไกด์เหมือนกัน
อ้าว เหรอ?
เป็นไกด์คนไทย ซึ่งพาคนไปเที่ยวฝั่งนู้นอะไรเงี้ย
ฮะ
แล้วผู้หญิง ที่เป็นนางรำเนี่ยก็คือนางรำอ่าเขาเรียกนางรำเหมือนอัปสราหรืออะไรสักอย่างเป็นการแสดงทางนู้นนะ
ครับ
แล้วไกด์เนี่ยเขาก็ไปชอบ แล้วก็ไปทุกอย่างทั้งผู้หญิงทั้งบ้านผู้หญิงเพื่อจะให้ผู้หญิงมีใจอะไรเงี้ย
อืม อืม
จน ไกด์เนี่ยทำตัวหนักถึงขนาดเอาเงินของทัวร์เนี่ย
ครับ
ไปใช้จ่าย แล้วก็ไปเล่นการพนัน
ฮะ
จนเสียไปเยอะมากอะแล้วก็เรียกผู้หญิงมาตกลงอะไรเงี้ย ซึ่งผู้หญิงรู้ไม่มีเงินก็จะไม่เอาแล้วอะ
ฮะ
ประมาณว่าไกด์ก็คงโมโหแล้วฆ่าผู้หญิงก็ตายในห้องน้ำ
อะฮะ
แล้วตัวไกด์เองเนี่ย กินยาเข้าไป แต่คงยังไม่ตายอ่ะแล้วกลัวตัวเองไม่ตายก็เลยกระโดดตึก
ฮะ อืม ก็เลยสำรอกก่อนที่จะไปโดดตึกถูกไหม?
น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าทั้งสุดมาเจอเนี่ยเขาเจอยามันมีมีเหมือนสารพิษในร่างกาย
ครับ
เรื่องมันก็ประมาณนี้ป่ะแล้วผมฟังจากหลายเรื่องนั้นมีหลายคนมาเล่า
อืม
เกี่ยวกับโรงแรมเนี้ยไอ้บ่อนคาสิโนเนี้ย
ครับ
ว่าเจอคนโดดตึกจากชั้นเนี้ย
อืม
เหมือนผม แต่ผมว่าบังเอิญอยู่ในห้องนั้นเลย
เออ โอ้ น่ากลัวว่ะ
ประมาณนี้ครับป๋า
โอ้ โอ้ย นึกภาพตาม
แต่แต่ไอ้คำมันนี้คือเงินเดือนเนี่ยผมจำประโยคนี้ไม่ได้นะ
ครับ
ผมอะไปถามคนคนงานแถวแถวบ้านผมเนี่ย ถามว่าไอ้ภาษาบ้านเขาที่พูดเนี่ยมันประมาณไหนเขาพูดให้ฟังสามสิบประโยคนะผมจับใจความว่าไอ้ประโยคเนี้ยน่าใช่ที่ตอนนั้นเขาพูด
เออ
เพราะเรื่องมันผ่านมาสิบกว่าปีแล้วผมจำไม่ได้หรอก
เอ๊ะ คุณแจ็ค
ผมเพิ่งไปถามมา
คุณแจ็ค แสดงว่ารุ่นพี่ของคุณแจ็คเนี่ย ที่พยายามจะพาไปในเมืองโน่นนั่นนี่ แสดงว่าก็รู้สึก กังวลกับเรื่องที่เจอมาก่อนหน้า เพราะว่าพี่ คุณแจ็คเองก็ไม่รู้ว่าเขาเจอถูกไหม?
เขาก็รู้ ใช่เขาก็ไม่บอก เพื่อนผมก็ไม่ยอมบอกผม
เออ อืม โอ้โฮ
แล้วผมก็ไม่เล่าเรื่องที่ผมเจอให้ฟังนะต่างคนต่างไม่บอกอ่ะ
อืม โอ้ ก็แปลว่าตอนที่อาบน้ำเนี่ย เขาอยู่ในนั้นจริง ๆ เขา เขา เขาตั้งใจจะแสดงให้ ให้เรารับรู้จริง ๆ อะว่าเขาอยู่ที่นี่
ใช่ป่ะแล้วคำประโยคที่เขาบอกว่า เห็นกูใช่ไหมอย่างเงี้ย
อืม
แต่ผมไม่รู้ไง
ครับ
รู้สึกโชคดีตรงฟังเขาไม่ออกอะแค่นั้นก็ผมก็สติแตกแล้วป่ะ
เออ ล แล้ว แล้ว สิบ กว่าปีแล้วผ่านมาจนถึงปัจจุบันเขายัง ยังอยู่ไหมนั่นน่ะ คุณแจ็ค
ไม่รู้ครับป่าแต่โรงแรมบ่อนน่ะยังอยู่
เออ
คาสิโนยังอยู่
เพราะหลาย ๆ คนในห้องแชตก็บอกว่า น่าจะเป็นโรงแรมนี้ โรงแรมนี้ก็น่าจะใช่แหละ ที่มีเป็น เอ่อ Sea View แล้วก็ติดกับคาสิโน
อ่าถ้าเข้าทางช่องนั้นอ่ะ มันเนี้ยใหญ่สุดเลยแล้วอยู่ แรกๆเลยด้วย
อืม
เข้าไปเจอเลยลง ฝั่งซีวิวจะถึงก่อนคาสิโน
โอ้โฮ นึกภาพ
ซีวิวเป็นซีวิวปุ๊บ โรงแรมฝั่งซีวิวฝั่งขวาแล้วก็ที่จอดรถฝั่งซ้ายแล้วก็โรงแรมฝั่งซ้ายที่ผมได้ห้องฟรีตอนแรกแล้วก็เยื้องไปก็เป็นคาสิโน
อา อา
แล้วเข้าไปอีกก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นจะเป็นคาสิโนเป็นโรงแรมคาสิโนสลับกันไปอย่างเงี้ยป่ะ
เออ เฮ้ย มาไวเลย แล้วหลังจากนั้น
อ่าฮะ
รุ่งเช้าก็ข้ามกลับมาฝั่งไทย
กลับขึ้นมามาอยู่ฝั่งตรงชายแดนเลยแล้วรุ่งเช้าเนี่ยต้องกลับไปเอากระเป๋าอีกต้องจ้างเด็กขึ้นไปเอากระเป๋าข้างบนอีก
อ้าวอ๋อ คือกระเป๋าทิ้งไว้นั้นหมดเลย แล้วก็เช็กเอาต์ออก
โอ้ไม่กล้าไปไม่เอาเลย
โอ้โฮ แล้วพอ พอ คอ กลับไปเอากระเป๋าต้องไปทำอะไรไหม ทำพิธีทำอะไรไหม คุณแจ็ค
ไม่ละป๋ากลับเลยครับไม่ไม่อะไรทั้งนั้นเลย
ไม่บ่น ไม่ด่า ไม่ว่าอะไรด้วยถูกไหม?
โอ้ ไม่ว่าอะไรเขาป๋า
เออ แล้ว แล้วเจ้าหน้าที่โรงแรมเขา เขาคุยอะไรกับ กับคุณแจ็คไหม?
เขารู้หมดแหละป๋าเขารู้ทุกคนเขารู้หมดแหละ แต่เขาบอกมีมีเบลบอยบอกว่าบางคนเขาไม่เจอนะพี่
เออ อื
จำได้เลยไอ้คนนี้ผมให้ทิปไปสองร้อย
ม อืม
มันบอกว่าบางคนก็ไม่เจอนะพี่แสดงว่าผมโชคดีที่เจอ
อืม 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 ก็ยังสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงถึง ถึงติดค้าง ถึงตกค้างอยู่ที่นั่น แต่ผู้ชายฆ่าตัวตายก็
อืมก็เขาโดนฆ่าตายในห้องนั้น อืม
คือถ้า อืม ฆ่าตายน่าจะไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ไง แต่ว่า
อืม
แต่ว่าคนที่ฆ่าตัวตายก็น่าจะติดอยู่ไกด์เนาะ
ผู้ชาย นะฮะ
อืม เออ นั่นแหละ
อันนี้เราก็ไม่รู้กันไป
การพนัน การพนันนะ อา โอเค โอเคครับกราบขอบพระคุณครับผม
ครั บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ